Time2Go มาแล้วครับ บริเวณนี้นะครับ ก็มีการแสดงให้เด็กชมนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นโรงถ่าย ก็จะมีบ้านโบราณ มีร้านอาหารอันนี้เป็นรถไฟ รถราง สมัยโบราณ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นโรงถ่ายโซนบ้านเก่านะครับ วันนี้เป็นร้านค้าโซนร้านอาหาร อันนี้ก็ ของฝากแนวนินจา สไตล์นินจา ของฝากแนวนินจา ตรงนี้ก็จะมีการแสดง อันนี้หุ่นยนต์ในการ์ตูน